กว่าเจจะได้ขาหมูบ้านไร่มารู้ไหมเจเจอกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งเวฟก่อน อุ้ย คือเรื่องมันเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนทุกคน เจโทรไปหาแม่ตั้งแต่4 ทุ่มใช่ไหมแม่บอกว่าขาหมูบ้านไร่เขามาขายที่เดอะมอลล์บางแคแล้ว ทีนี้เจเองก็ยังไม่เคยเอามารีวิวไง เจก็เลยรีบไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่ห้างเปิดเลยเว้ย แต่พอไปถึงแล้วคือคนโคตรเยอะอะเจนึกว่าเจมาคนแรกนะ สรุปแล้วเจรอไปประมาณ 40 นาที ได้ขาหมูบ้านไร่มา 1 ขา แล้วก็ซื้อไส้มาด้วย ไส้นี้ 79 บาท คือใครที่ไม่เคยกินไส้พะโล้อะลองกินดูนะ เปิดใจดูคือโคตรอร่อยอะลองชิมดู แต่ว่าเจทำอะไรให้ดู ดูความเปื่อยของเขาดิ เข้มข้นหวานนำเค็มตาม ลองหนังกันบ้าง หนังคุณนุ่มมาก ลองเนื้อบ้าง ลองเนื้อบ้าง เป็นส่วนเนื้อติดมัน เขาต้มมาได้เข้าเนื้อเลยอะเนื้อนุ่มมาก คือเป็นขาหมูที่เจชอบนะ มีความหวานนำแต่ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะ ถ้ากินกับข้าว กินกับน้ำจิ้มอะ ลองแบบราดพริกน้ำส้ม คอลลาเจนเน้นๆทุกคน ชิมไส้ดีกว่าทุกคน นุ่มมาก ไม่เหนียวเลย ไส้เขาดีมากทุกคน ไม่ไหวแล้วขอข้าวหน่อยนี่ ทุกคนว่ากินขาหมูอาทิตย์ละ2 ครั้งแปลกปะ สำหรับเจเจว่าเป็นขาหมูที่อร่อยเลย เป็นขาหมูที่รสชาติหวานนำเค็มตาม เข้มข้น เนื้อเปื่อย ไปลองกินตามกันได้เลย อร่อยจริงฮะทุกคน บ๊ายบาย